หาของทำพิธีทำสามพิธีออกจากนิวรณ์หรือกำจัดผีเหรอ
สวัสดีครับทำทำอะไรกันอยู่อ่ะ
จับผี stream อยู่มึงไม่อ่านชื่อห้องอ่ะ
กูไม่อยากอ่าน
โอ้
ปะโถ
มาแล้ว โรงพยาบาลร้าน
ทำไม
เห็นสะอาดเลย
เออมาใหม่พ่อง
เออ <laughs> อะไรที่ชมก็
<laughs> มาใหม่พ่อง
อ
เฮ้ยกูเกิดมาอยู่
ี
เอา
ใกล้ผีเลยวะ
ไหนวะผีอยู่ไหนวะ
อ๋อกระตุกแหลกแหลกแหลกปรับกราฟิกก่อน
ใครวะเนี่ย
อืม
โล
กูชอบอ่ะผีผีอยู่นี่
ใครวะเนี่ยใครอยู่ตรงประตูเนี่ยใครอยู่ตรง
เฮ้ยลื่นจัด
เฮ้ย
อย่าเรียกพี่ว่ายาม
โอ้อยู่สามคน
เรียกพี่ว่ารักษาความ
เอ้ยยาม
โอ้โอ้ยอย่าแย่งตู้อย่า
ปลอดภัย
ยาม
เฮ้ย
แย่งตู้
อะไรวะ
เฮ้ยผีมาผีมา
ไหนไหนไอ้เหี้ยมุดยังไงมุดยังไง
ไปแล้ว
กูรู้ได้ยินเสียงหัวใจเต้นเฮ้ยมึง
เกียร์ซ่อน
เอาดิเอาดิกูเข้าตู้อะ
นี่ไง
โอ้
อ๋อ
มาดิ
ใครถือ lightsaber
นี่มัน ผีอยู่นี่ไง
อย่า ตู้ของฉัน
เฮ้ยผีอยู่นี่
อย่ายุ่ง
กูชอบคำนี้ว่าผีอยู่นี่
ไหน ไหน
ผีอยู่นี่
นี่อะไรอ่ะ
โอ้ย
ผีอยู่นี่
น้ำมนต์
ไงวะ
แชร์แชร์ไลน์หน่อย
โอ้น้ำมนต์
ไม่ให้กูเอ้ยเอ้ยไปไปไปเก็บทูบหาทูบหาทูบเดี๋ยวกูถือ lightsaber เอง
บอกมีน้ำมนต์เลยเอ้ยผีเวลห้าก็ไม่ได้โหดอย่างที่คิดดีกว่า
เอ้ยนี่ไงนี่ห้องนี้ห้องนี้เราต้องสวดมนต์
นี่เอาเลยนี่ไง
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
ต้องใช้ธูป
สัมผัสได้ปะ
ไปกูโดนทำไมกูโดน
นี่ไงมาดิมาดิอยู่ไหนวะ
นี่ไง มาดิมาดิ
นี่ไงฟัน
ไปแล้ว
ฟาดฟันไป
วิ่งดีไปเลย
วิ่ง
ไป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 
วิ่ง เออชิบหายมันมาแล้ว
ไป ไปไป
ทำไมกูโดนวะ
ปิดประตู
คุณผู้ชมได้ยินเสียงเกมไหมเฮ้ยเฮ้ย
เข้า
เหยียบหยดแล้วเนี่ยเบียน
เลย
เฮ้ยมันพังประตูมันพังประตูมันไม่เห็นรปภ
หากูก็เข้ามึงหากูไม่เจอหรอก
ไม่ ไงสาดเลยโอ้มันตามมากูสาดโอ้ย
สาดน้ำมนต์
โอ้ย
วิ่งดิเอากดชิปวิ่งได้แล้วกูไม่วิ่งแต่แรกวะ
แสบปวดร้อน
เอามาโดนน้ำมนต์
อืม
มันปวดแสบปวดร้อน
นะจูด อะจูกเอ้ยติดกูติด เฮล เฮียพุทโธหนีเลย
แอบ
เอ้ยอย่าอย่านะอย่านะ
เอาวิ่งเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ไอ้มันมันเอามึงกับบีม ไปแล้ว
โอ้
เออ
โอ้
เอ้ยนี่มันหน้าหน้าคุณคุณเอาไม่ใช่
ผีอยู่ตรงไหนวะ
นึกว่าหน้าพี่แซก
เฮ้ยโทรศัพท์มันมันหายตัวชัวร์เลยจำได้
ว่าอะไรอ่ะ โอ้ไมค์
เฮ้ย
โอ้ย
กำทางไหนวะ เอ้ย มานี่เลย
โอ้ไอ้เหี้ยคอมกูกระตุกจัดเลย
สวย เอาไปดี เป็นไงล่ะ
เป็นยังไง อ๋อมันให้กดเป็น step ใช่ไหม
ใช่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 
ไม่
ไอ้เหี้ย มาเอากูแล้วทุกคน ไปอยู่ไหนกัน
อะตอมอยู่ไหนอะ
ประตู
อยู่กับผี
ประตู
อ้าวมันจะเอามันจะฆ่ากูด้วยเออเล่นยาเลย
หน้าแดง มาแล้วเว้ย
เออ
มาแล้ว
ประตู
อ้าว
เจ็บ
ลวก
แล้วมึงยืนดูงี้เหรอ
นี่ไง จงฟื้น
มันวาร์ปมา เฮ้ย เฮล
โอเค
ทีม
โอ้
เลือดเต็มโอ้ไม่เต็ม
ทีม
หาฮิวเลย
ทีม
เอ้ยเชื่อมึงจะมาตอนนี้ก็
ทีม
ทีม
ไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ย
ดบก่อนดบก่อน
ทีม
เฮ้ยไอ้นนท์ไอ้เหี้ย
<laughs> เสียง
ไอ้เหี้ยดิ
ไปแล้ว
โอ้
เอาตู้นี้แหละ
อย่าอย่า
ตกใจหมดไอ้นนท์
อย่า
ตู้นี้แหละตู้นี้
แล้วมึงจะทำอย่างนี้ไม่ได้ สองตัว
ตู้นี้ มันอยู่ตู้นี้ มันอยู่ตู้นี้
เออมันตั้งงี้ดิวะโอ้ย
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย
กำไอ้เหี้ยมันมีคาบิเวนก็ไม่บอกกูวิ่งหนีเหรอ ไอ้เหี้ยไปแล้ว เก็บ
ตียาม
โอ้โหเหี้ย
เอ้
เดี๋ยวยาม
ย
หาหาที่หลบหาที่หลบนี่ไง
เลยยาม
เฮ้ยไป
มุด
คือ มุดท่อน
เออ
ปั๊บปั๊บสวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์ชุบพวกกู
ไปโอ้โอ้กูเลย
ชุบ
โอ้เป็นชุบยังไงวะเนี่ย อืม ว้าย
สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยวันนี้อยู่กับผมด้วยเลย
ฮือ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 
พี่อยากเออ
เรียบร้อยเอาไปจะฮึบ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 
เอ้ยโดนฝากแชร์ไลน์อะดิ
นี่ไงผีเอลห้า
ได้เลย
โดนโดนฝากแชร์ไลน์หน่อย
ขอบคุณการแชร์แรกครับผม
นี่ เออ
อัจฉริยะครับ
เรามาเรามาไม่ครบตียังไงสี่คนเรามาแค่สามคนเฮ้ยเขาบอกรวม
ให้โดน โดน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 
โอ้
กันมันดีกว่านะ
มากูมี lightsaber แล้วมา
อยู่รวมกันเราอยู่แล้วแยกหัวตายอ่ะ ไม่รู้ว่าเข้าตู้แล้ว
รวมกันเราอยู่แล้วแยกหมู่เราตาย
เข้าตู้
รวมกันเราวอดไวเราว่าแล้วแยกกันตายดีกว่านะมุกนี้เล่นกี่รอบเนี่ย
เราอยู่ด้วยกันดีกว่าวะ
ไปไปไปหาของทำพิธีหาธูปหาธูป
โอ้ โอ้
เปิดกองเฮ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้นใครทำอะไร
ปกติผมไม่ต้องแต่พอดี เด็ดเด็ดผมแย่ครับเกมมันก็เลยโบเคน
เฮ้ย กูมียันเลย
คือโลเคน โอ้ยัน
อยู่ไหนกัน
เฮ้ย
อยู่ไหนกัน
จุ๊บปุ๊บ
เฮ้ย
เยียบหยดเลยแนบเนียน
เข้ามา เฮ้ย
นี่ใครเนี่ย
โอ้โหเนียนมากประเดินเข้าไปหาพวกมึงแล้ว
โอ้ใช้ไฟอินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์
กำ กูลงอ่ะกูลงอื้อกูลงอ่ะ
เดินเข้าไปหาพวกมึงแล้ว เดินเข้าไปหาพวกมึงแล้ว
โอ้ โอ้ ลงไปไป
คอนโทรล
เข้ามามาเออ
ไปไม่มีตู้โอ้ย
ผีมันลงมาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่า
เปิดกล่อง
อันนี้ที่ชีวิต
เปิดกล่องเปิดกล่องดูเอ้าไอ้นี่ยังเปิด
<laughs>
ตอบตอบ
อะไร
ไอ้ตรงนี้มันรอด
ตอบ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ววิ่ง
ข้างล่างเนี่ยอ๋อ
ไหนไหน
อ๋อ control
เออตรงหน้าประตูนั่นน่ะ
นี่ไง
ซ่อน
มันมันบล็อกมันบล็อกมันมันบล็อกกันมันชิดขวาอยู่
lightsaber นี่ไง ฮุบ ฮุบ ฮุบนี่ไงโอ้นิ่งเลย
เอาไปจะฮือฮือฮือ
เก็บศพเพื่อนแล้ว
กูใช้ยันยังไงวะ
โอ้โอ้
วิ่งหนีเลย
เอาไปจะฮือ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 โอ้ โอ้ย
เหยียบหวาน
ลุงลุง
ไอ้
ทิมตาเลย
ช่วย
วิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
ตู้ตู้ดิตู้
ไอ้ตอบ
ไอ้เหี้ย ไปแล้ว
ตอบเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
อย่า
กูทอดดีดีกว่า
อย่า ตู้นี้มีคนอยู่
โอ้โอ้ดักอย่างนี้ดักอย่างนี้มึงฆ่ากูไหม
ตู้นี้มีคนอยู่
มึงฆ่ากูเลยไหมโอ้ เอา
โอ้กูจะอยู่ยังไงเนี่ยเลือดเต็มตัวเลย
เออ อือไปดิไปดิโดนกูดิ โอเคบีมึงเตรียมตัวชุบกูอีกรอบเลย
เฮ้ย อย่า อู้
อีกไม่นานละ
อู้อู้อู้สเต็ปจู อุ้ยทู
เร็ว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 
ไปสิลิฟต์เร็วลิฟต์
เออมามา
มันมาแล้ว
โอ้ตรงนี้ อ่ะบ๊ายบาย <laughs> หนีตัวรอด
สวัสดีครับ เดี๋ยวนะครับผม
โอ้โอ้โหเยี่ย
เฮ้ย
ใจเย็นๆกำลังแก้ปัญหาอยู่นะนะ
มันยืนขึ้นโอเค เออโอ้ยมันล่องหนหนึ่ง
มาแล้ว
ล่องหนด้วย เอาดิ
มาแล้ว
ขอเวลาเล่นยาแป๊บ
จีทันตีอยู่ตรงไหนเร็วอ๋อนี่ไง วางทูบวางดิวางวางเออ
อ่า
ขอเวลานี่
ทำพิธีอยู่
อ้าว
ไงมุดได้ทุกที่เลย มุดเป็น impostor เลยตอนเนี้ย
ไปเลยไปเลย
ตอนนี้เกมแหลก
ไอ้เหี้ย
โอ้ setting อะไรกูจะเกมไปครับดิจิตอล broken
เก็บลูกประคำ
โอ้แลกแล้วแลกแล้ว
เฮ้ยกูมีลูกประคำเว้ย
โอ้นะแลกแล้ว
ทีนี้แม่งมาสามสิบเฟรมเลย แอบตู้ setting ก่อน
โอ้ย โอ้ที
ดีนะถ้าแอบตู้มันมี quick time event นะไม่กดมันรู้ตำแหน่งนะ
เฮ้ยเฮ้ยเปิดกล่องอยู่
เอา เอานิพา
ช่างมัน
ลุงลุง ลุง ลุงไม่รู้เรื่องเลยลุง
โอ้ทำไมมันกระตุกอ่ะ ค้างไปแล้วครับ
เปิดกล่องอยู่อะลุง
อือโอ้ยมันมันบล็อกมันบล็อก
โอ้
อือ
เอางี้เดี๋ยวผม
อือมาดิสวน
ผมก็จะผมว่าผม stream ไม่น่าไหวอัด
สวนแล้ววิ่ง
อ๋อ
คลิปไปดู
มาดิ
กระตุกโอ้
ดูมาดีกว่า
ไป หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
นะ
โอ้กระตุก
อืม
จากนั้นแก้แล้ว
อยาก stream แต่คอมไม่ไหว
เสียงคัตเตอร์ ไอ้เหี้ยกูคานค้าง <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เดี๋ยว เอา <laughs> ไอ้เชื่อแล้วกูบักคาน
จบเกมนี้กูคงต้องไปอันนี้แล้วแหละ
อืมดักหน้าอย่างงี้
<laughs> มึงใครก็ได้มาช่วยกูสวดมนต์หน่อย
กูกูโดนผีไล่อยู่ สู้ๆนะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
เสียงคัตเตอร์ตามหลังกูอยู่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เล่นเกม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุบมือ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 
โอ้ย
อ่ะโอ้โหกูล้มไปแล้ว
ไปเจอ
เออถึงขนาดนี้ได้ถือว่าดีละ
stream อย่างแหลกอ่ะ
กล่องนี้ไม่บีม
อยากเป็นฮีโร่แต่เป็นได้แค่งูเว้ย
บีม
อะไร
มันหมาเลย
บักว่า
บักอะไรวะ
ทั้งล่องหนทั้งล่องหนทั้งเอ่อกล่องบัก
บักอะไรวะต๊อบ แล้วมึงทำแล้วมึงทำอะไรได้มั่งไหม
นะ
อุ้ยเขียนสี่
หันหน้าให้หน่อยนึงอย่างน้อยก็เดินได้
เจอเจอเจอ
เจ็บเจ็บเจ็บเอ้า
ชิบหายมันมาแล้ว
เอ้า
ชิบหาย
เอ้า
เชือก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 ชิบหาย
ผีเห็นผมไหม
เอ้า
กูไม่น่ามาเลย
อะไรวะ อะไรวะเนี่ย
ผมถามแค่นี้ผีเห็นผมไหม
อะไรวะไม่เข้าใจ เมื่อกี้มันมาได้ยังไงอะ
มันวาร์ปมาไงมันได้ยินเสียง
ไม่เว้ยคือประเด็นคือกูกูกูลืมไปว่ามันต้องออกขวาเว้ยแล้วกูออกซ้าย
สิรินัทสิรินัทสิริสิริ
เป็นพี่เหมือนกูเลยนะ
ระวังนะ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 ระวัง
ไอ้
ระวังระวังนะ
โอ้ยตบข้างหูกูเลย
ไอ้ตอนไม่ควรแนบเนียน
ดูนิพาให้หน่อยดิ
หาย
เออเออเออ
ไอ้สัตว์
กูบอกเลยนะเกมเนี้ย
ไอ้ตอนไม่ควรแนบเนียนอะ
เกมเนี้ยกูบอกเลยมึงเล่นสิบตาโอกาสมึงรอดตาเดียวไม่ก็ไม่มีสักตา
ไอ้ต๊อบนี่ไงไอ้ต๊อบโอกาสรอดสูง
ทำไมวะเกิดอะไรขึ้น
มันบั๊กอะไอ้เหี้ย
ทุกคน
ไร้ตัวตนคามุย
เอฟสิบสองแล้วถ่ายรูป
นอกจากไร้ตัวตนแล้ว
สวยก็หมีด้วยไอ้เหี้ย
บั๊กกล่องด้วย
คามุยคามุย
ตอนนี้หันหน้าแทบไม่ได้เลยตอนนี้หลอดกล่องข้างๆทำอะไรไม่ได้เนี่ยเดินได้เฉย
ทำไมบั๊กก็อ้าวมึงทำอะไรไม่ได้เหรอเ
กะเลีย
เออ
ก็บวิญญาณได้ไหมลองมาเก็บดิ
ไม่ได้
เออเราไปเก็บวิญญาณดิ
ไปมันก็ตีกูอีก <laughs> เฮ้ยหลุดแล้ววะหลุดบั๊กกล่องแล้วแต่ยังล่องหนอยู่
เรา
<laughs>
กด
นี่นะพี่ถือไม้นี่
เปิดกล่องดิ
เอ้ยอย่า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 เดี๋ยวก็บั๊กอีกหรอก
เฮ้ยใครตายไงวะให้กูช่วยเปล่า
พี่ฆ่าพี่
เอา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 กด
เออพี่ฆ่าพี่
กดกดเข้าตู้ดิ
ลอยได้กดลอยได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบั๊กหายไม่เอาเดี๋ยวบั๊กหาย
เข้าตู้เข้าตู้เปิดได้ ไอ้สัตว์แม่มึงอะเอาดีๆ
อัศน
ไอ้หนึ่งหนึ่งเดี๋ยว
ลองเข้าตู้ดิเผื่อหาย
เฮ้ยนี่ถือไม่ไหวนี่ถือไม่ไหวเออไม้ลอยได้ไม้ลอยได้
เฮ้ยเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบไปชุบไปชุบ
lightsaber lightsaber
ชุบชุบเฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยทำไมวิญญาณตกไปอยู่ตรงนู้นเนี่ยอ๋อตรงนี้
เอาเอาวิญญาณลอยได้
เฮ้ยวิญญาณ วิญญาณวิญญาณของจริง
แล้ว
วิญญาณทำไมวะ
นะ
วิญญาณกูวิญญาณ
นายยังไม่สงบ
วิญญาณกู
นายยังไม่สงบเอา
ไอ้เก็บวิญญาณไปไหน
วิญญาณเกิดมาแล้วมัน
ไปไปไปอย่ายู่อย่ายู่
เอาลองเข้าตู้ดิเผื่อหายเร็วๆ
อ่ะอ่ะตู้ตู้อยู่ไหนวะ
ตู้พ่อ
ไอ้นี่นี่ตู้แถวนี้แหละแต่ต้องนี่ไง
ตู้หน้าตู้หน้าเออตู้หน้าตู้หน้าเออเข้าไปเออ
เออนี่แหละ ประตูพี่ลอกแล้ว
เอ้ยไง
เออ
พี่เปิดเอ อ
หายยังหายยัง
หายแล้วหายแล้ว
หายแล้วหายแล้ว ทำทำอีกต้องให้ผีต้องให้ผีเนี่ยบั๊กเหมือนไอ้ดนอ่ะแล้วผีตีตู้อ่ะแม่งก็ลองหนเลย
โอ้โห
เออ
เอาคือมึงกดเข้าตู้กดไอ้นี่พร้อมกันเหรอ
เออแม่งก็แตกเลย
อารมณ์เหมือนไอ้ไอ้บั๊กประตูตอนนั้นอะที่ที่กูกดปิดประตูแล้วแม่งก็จ้วงกูรัวๆเลยอะ
โอ้โอ้
คามุย
นี่เอาผีมาแล้วเพื่อน
เฮ้ยกูคนไหนกันดีวะ
เราแยกกันดีกว่านะ
อืมพี่ลอกพี่
เอาคนเจ็บหนักก่อนคนเจ็บหนักก่อน
เอาผีมาแล้ว
ไม้มันทะลุไม้มันทะลุแล้วไอ้นุ่ม
ไปเลย
กดไม่เจอเจอแต่พี่
ชิบหายมันมาแล้ว
ไอ้ตอไอ้สี่นัดกดมุดรูมันตามไม่ได้มันตามไม่ได้ไอ้มุดรูข้างบนอะ
ไอ้ต๊อบ ไอ้ต๊อบมันพยายามหายตัวอีกแล้วไอ้ต๊อบ
นี่ไง
ต้องต้องหาตู้ต้องหาตู้
มันพยายามหายตัวอีกแล้ว เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
ลอยนาไปเรียบร้อย
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องให้ผีทุบตู้ด้วย
ผีมาทุบตู้ดิผี
อึ๊บ
อยู่ไหนกัน
เข้าตู้ดิเข้าตู้เข้าตู้มันวาร์ป
อีกอะไรกัน
ไอ้นู่
มันไม่
เข้าตู้ที่ไอ้นู่
ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยเลยสัส
แล้วจะออกมาทำไมล่ะไอ้ตู้ก็เข้าไปในตู้สิ
อ้าวแล้วมึงออก โอ้มาโทรศัพท์มาโทรศัพท์
ไปอีก
มัน
มัน
เดี๋ยวมึงก็เข้า
มาแล้ว
โทรมา
ไม่ทันหรอก เดี๋ยวมึงก็เข้าไม่ทันหรอก
อีนู่มันมาแล้วอีนู่ ไม่
ตีไง
เหี้ยแข็งเลย
อ้อมอ้อมเข้าตู้โอ้มึงไปสามร้อยไอคิวเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
กูไม่มีสมอง
เฮ้ยตรงนั้นมีไม้เยอะ
มัน
ใจเย็นเอาอะไรมาก
แยะเลยนะเว้ย
ติดไอคิว
คิดว่ายังไงกับการที่เล่นไม้ทั้งหมดตรงนั้นเลยวะ ไปฮึบ
นี่ไงเรียบเลยแยบยนและแนบเนียน
ฮึบ
แย่ แอบดีกัน
เฮ้ยอยู่ไหนกัน
ไม่เจอหรอก อ่าไม่เจอหรอก
ห้าไม่เจอหรอกแต่เสียงมันดังอยู่แล้วเสียงหายใจ
อ่าไม่เจอหรอก
มันอยู่ในใจยังไงเนี่ย
โอ้ยเสียงหายใจทำไมมันแปลกๆวะ
อยากดู
เฮ้ยอีกสองนาทีมันอีกสอง
ได้ยินเหมือนกูไหม
กูเลยอยากกูเลยอยากอยู่ในห้องพากย์เสียงเหลือเกิน
นาทีหมดแล้ว
มึงได้ยิน
อีนู
ขามุย
นี่ไงคือเอา
สาว
นี่ขาตู้เลย
ขาเต้าเลยวะ
แทงตู้
ทะลุตู้เลย
แทงตู้เลือดไหล
ทะลุตู้เลยนะ
ตู้
ผือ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 
เหี้ยดีนะกูกดอัดไว้
อยากอยากรู้อยากรู้ใครพากย์เสียงผู้หญิงคนเนี้ยกูอยากรู้มากเลย
โอ้ โหสวีเป็นเกมตลก
กูอยากรู้มากใครเป็นคนพากย์เสียงอะ เมื่อกี้มีใครไม่ได้ยินแบบกูบ้าง
ได้ยินได้ยินทุกคน
มีใครกดอัดไหมบ้างวะพวกมึงกด
ได้ยิน
นัด
อัดไว้เปล่า
นัดจะบอกอะไรให้นะเว้ย
แทงขาตู้เลย
ไปดูในคลิปด้วยเว้ย